สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมพี่แป้งชมอยู่ใน map Dress to Impress เพราะ map ของเขานะคะได้ทำการอัปเดตเล็กนะคะน้องๆและมีโค้ดที่จะมาแจกให้กับน้องๆด้วย และจะพาไปดูว่าเขาอัปเดตอะไรบ้าง และของที่ต้องใส่โค้ดเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ 3 ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นโบที่อยู่บนหัวของเรา แล้วก็จะเป็นชุดแฟนซีค่ะน้องๆและก็จะเป็นกระเป๋า และอันสุดท้ายนะคะน้องๆก็จะเป็นเคียวนะคะ ที่สามารถถือได้หลายรูปแบบมากๆ และโค้ดแรกนะคะพี่แป้งจะขึ้นไว้ให้น้องๆแบบนี้สามารถนำไปใส่ได้เลย จะเป็นโค้ดที่เป็นทั้งโบและกระเป๋าจะได้ทั้ง 2 ชิ้นนี้เลยค่ะ และเมื่อน้องๆใส่มานะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้อีกด้วย และโค้ดต่อไปนะคะน้องๆจะเป็นชุดเดรสแฟนซีนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะ เมื่อเราใส่โค้ดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะ unlock แบบนี้เลยค่ะ พอเรากดใส่นะคะ ชุดก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้สามารถเปลี่ยนทั้งสีและ pattern ได้ตามรูปแบบที่แป้งชมขึ้นให้แบบนี้เลยจ้า และโค้ดสุดท้ายนะคะ จะเป็นไม้คทาหรือเคียวนั่นเองนะคะน้องๆพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะพอเราใส่โค้ดเสร็จมันก็จะเด้งมาให้เราแบบนี้ บอกเลยว่าเคียววันนี้เนี่ยใหญ่มากๆเลยนะน้องใส่แล้วถือเดินอลังการมากๆ และอัปเดตต่อไปนะคะ ทุกคนนั่นก็คือทรงผมนั่นเองนะคะ ที่จะมาพร้อมกันถึง 5 ทรงผมเลย ทรงผมแรกนะคะน้องๆบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะคะ น่าจะถูกใจและสามารถเปลี่ยนสีได้หลายรูปแบบเช่นเคยค่ะ และทรงผมที่2นะคะน้องๆจะ feel เหมือนวิกตอเรียนิดนึงนะคะ บอกเลยว่าถูกใจทุกคนแน่นอนนะคะ และทรงผมต่อไปก็จะเป็นแบบมาข้างๆนะคะ เป็นรอนข้างๆนั่นเองนะคะและอันต่อไปนะน้องๆจะเป็นทรงผมแบบคล้ายๆรีฮันน่าอะไรแบบเนี้ยที่เหมือน feel แบบก้นหอยที่เขามารวบๆกันพี่แป้งก็ไม่ค่อยเข้าใจสายฝอนะคะ และต่อไปอันสุดท้ายก็จะเป็นทรงผม dreadlock นั่นเองเด้อและอัปเดตอันต่อไปจะคือหน้าตานั่นเองที่เพิ่มมาทั้งหมด 4 อันนะคะ บอกเลยว่าสวยขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะน้องๆไม่จำเจอีกแล้วนะคะ จะมี feel แบบหน้าตาสดใสบ้างนั่นเอง และไฮไลท์นะคะรองมาจากโค้ดนั่นก็คือชุดนี้ค่ะทุกคน ซึ่งเราจะต้องใช้ตั๋วทั้งหมด 3,500 ตั๋วสีชมพู ในการที่เราจะกดซื้อนั่นเองความพิเศษของมันนั่นก็คือมันสามารถเปลี่ยน pattern ให้เป็นสีรุ้งแบบนี้ได้ค่ะพี่แป้งว่าสีมันดูละมุนแล้วแบบมันดูเป็นพาสเทลดี ซึ่งอัปเดตต่อไปนะคะน้องๆจะอยู่ในห้อง VIP นั่นเอง ที่เขาเพิ่มมาคือเสื้อคลุมขนสัตว์ค่ะ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่าอัปเดตครั้งนี้มาน้องๆหลายคนคงข้องใจว่าลาน่ายังอยู่หรือเปล่ามาเราไปดูกัน ซึ่งตอนนี้นะคะกรงของลาน่าทั้งสองกรงเนี่ยได้หายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ และเขาจะกลับมานะคะในการอัปเดตครั้งหน้าในรูปแบบ story นั่นเองก็รอติดตามได้เลย และประตูข้างหลังยังสามารถเข้าไปได้อีกนะคะน้องๆซึ่งก็ไม่มีอะไรนะจะเป็นห้องฟ้าๆแบบนี้ แต่ก็ต้องรอดูว่าอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมานั่นเองหากทุกคนนะคะชอบการอัปเดตครั้งนี้ที่พี่แป้งชมมาบอกน้องๆอยากให้กดติดตามช่องพี่แป้งชมไว้เยอะๆหากมี story ของราน่ามาใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งชมจะรีบมาอัปเดตเลยค่ะ